เขาก็อาจจะไม่เลือกคุณก็ได้นะคะ <coughs> เพราะว่าสวยแล้วงี่เง่าก็เยอะนะสมัยนี้นะคะ สวยแล้วก็ อาจจะทำตัวน่ารักนะคะ แต่ว่าพอมาดิวด้วยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างเงี้ย ก็ ก็อาจจะ ทำให้ เขาแบบ เลิกที่จะติดตามคุณได้นะ อืม โอเคมาดูกันกองที่สองก็ประมาณนั้นนะคะ กองที่สามมาดูกันว่า แล้ว เออนะคะแป๊บนึงนะ คนก็ชอบหาอ c เซสซอรี่นู่นนั่นนี่มาเล่นตลอด เป็นคนแบบนี้ทำไมเป็นคนแบบนั้น เขาเก็บไปแล้ว ทำไม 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 ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบสี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วคะ วันนี้วันที่สามใช่ไหม โอเค กองที่สามแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึง อากาศเปลี่ยนอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ หมอก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปธุระให้แม่แต่เช้า ธุระที่บ้าน ซื้อของนะคะ ต้องปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างนะคะ มาอยู่ในวิถีที่แบบว่าเราไม่ไม่คุ้นชิน แต่สักวันนะคนเรามันก็อย่างนี้แหละค่ะนะคะ เราอายุน้อยแล้วก็มีความฝันแล้วก็ออกไปท่องโลก แล้วก็ทำนู่นทำนี่ตามใจตัวเองมา ยี่สิบ ปี เสร็จแล้ว สิบ ปีสุดท้ายบั้นปลายชีวิตคุณก็ต้องกลับมาทำตามใจพ่อแม่นะคะ <laughs> อืม มารับใช้ท่าน เป็นเรื่องธรรมดา โอเคค่ะ หกไม้ สิบเหรียญ สี่ถ้วยนะคะ คนที่คุณ unfollow ไปเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า แฮปปี้มาก คุณคนที่คุณไม่ได้ติดตามเขานะ เขาโชคดีมาก Lucky in game มากนะคะ หกไม้ขึ้นมา เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ คนที่คุณไม่ได้ติดตามเขานะ แล้วเขาก็กลับไปอยู่กับครอบครัวเขานะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินด้วยนะคะ สี่ถ้วยเขาไม่สนใจอดีต ไม่สนใจเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณอีกแล้ว <coughs> คุณอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้ในอดีตนะ เนี่ยเรื่องราวประมาณนี้ ถ้าใช่ของคุณปะไปดูกันนะ คนที่คุณ unfollow ไปเป็นไงคะ อืม เขามีการตัดสินใจที่จะเดินหน้านะคะ เขาเบื่อเรื่องดราม่า เบื่อความขัดแย้ง Emperor เขาไม่มีอีโก้หรอกคนคนเนี้ย ถ้าคุณจะคิดว่าเขาจะมีกำแพง มีอีโก้กับคุณ ถ้าคุณกลัวว่าถ้าเกิดคุณทักมาแล้วเขาจะด่าคุณ คิดว่าคงไม่นะ คนคนเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ อืม แต่ก็ไม่แน่